นี่ ลูกแรกของบ้านนะคะ กระลอกกินเรียบร้อย <laughs> ลาบ ลาบยายใจ นี่ <laughs>
แม่จรูนคำนวณสี ให้โบมันถ่ายรูปอยู่ อันนี้แม่จรูน
ขี้อ้อนจังเลย
ห้ามลำเอียงเนี่ยถ่ายรูปเหมือนกันนะ นี่แม่จรูน แม่จรูนคือ กันไอ้นั่นแม่ ป้ากับ
ทองม้วนแม่จรูนและทองม้วนนวลสี เป็นคู่แข่งกันนะจ๊ะ พี่กับน้องเอามาให้เนี่ยต่างกันไหมเหมือนกัน ตัวเล็กกินทองม้วนด้วย ยำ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 
ดับเขาล้างคนก็นั่งฟัง
ไก่ ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ น้องหัวไม่หัวโปกอย่างนั้นนะลูก เฮ้ย นี่ ทาโร่ พอเห็นกล้องละหะไม่กระดิกยังไงกระดิกอยู่
ใช่ ไม่นั่นแล้วแต่ก็รุ่นน้องประดานะประดายังสวยอยู่เลย ประดาแกไม่แก่
ประดาเขาไม่เครียดเขาเป็นคนเครียดไม่เป็นป่ะ
เป็นคนเครียดไม่เป็นใช่
นี่
นี่แหละนี่แหละและเสร็จแล้วเขาจะกัดเบาๆนะเธอ
ใช่เขาจะแง้มแง้มแง้ม
เขาจะทำแบบเบานะเขารู้ว่าเขารักนะแต่เขาไม่กัดเลยนะเขาจะเอามือปากเขางับงับให้รู้ว่าเขารักไม่มีทำใครแรง แล้วก็รักรักทุกคนแล้วก็
เฮ้ยมันจะ ขึ้นทุกคนเลย
ทุกคนแล้วก็พาไปเก็บไข่
ไม่ใช่เห็ดนี่มันแก่
ง่าย
นี่ จบด้วยหมามุ้ย เอามาให้กินยังไงเนี่ย ยังไงคะ
งออุยอมุยไม่เอก
หมามุ้ยหมามุ้ย
จ่าวมะพร้าว
ค่ะ
หอมนะมันมีกลิ่นหอมนะ
ค่ะ
นี่
เอาไว้ที่เสถียรทำ
โอ้โหสวยจัง
มันก็ไม่พูด ป้าน่ะไม่เข้าใจเลยเขาบอกคนข้างหลังนะมันมีหลายคน
นี่
ไม่เอา
นี่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งถ่ายอยู่อีกมุมหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็ต้องให้กำลังใจกันค่ะ ส่วนพี่เอ
โทษครับ
ไปรอฝั่งนู้น
ไปเสร็จแล้วออกไปเลย